สวัสดีครับ FC แฟนคลับช่องปลาปิรันย่าชาแนลหรือว่าสร้างป่าพิธีเซอร์วิสครับ ครับผมจากหลังจากมื้อนี้เลิกงานประจำมากอะ มีรถเพิ่นมาจองคิวไว้คันหนึ่งเนาะครับเนาะ เป็นคลิก 125i ไฟ LED ครับ ว่าเพิ่นขี่ไปความเร็ว 40 ขึ้นไปมันมีเสียงหอนอยู่เฟืองท้ายว่าซั่นเพิ่นว่า วอกวอกเพิ่นหนวกหูว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าสร้างป่าเบิ่งให้เอื้อยแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยตรวจสอบให้เพิ่นแล้วล่ะครับ กะ ปัญหาหลักๆเลยครับน้ำเข้าครับ น้ำเข้าทางหูระบายเนาะ หูท่อระบายนี่ครับ โอ้เห็นบ่เนาะ ถ่ายกลางคืนนะครับ นี่ครับนี่ มองมือผมสีนี่ครับ ท่อมันสีมากหลุดท่อยาง แล้วบัดนี้น้ำมันสิเข้าครับยามเฮาล้างเฮาขี่นี่แหละครับ น้ำแน่ขี้ดินแน่รอบมันปั้นขึ้นไปเนาะครับน้อย มันอยู่ไกลล้อ นี่ครับ เห็นป่ะครับ เพราะมันบ่มีสายสูบไปก็เป็นหูก็ว่ออยู่ ก็เลยถอดออกเบิ่งให้เพิ่นครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย ว่ามันขี้ตมบุญไฟยโส อยู่ในหันครับ เหนียวตุยตุยลูกปืนแตกวัตถุลูก ผมก็เลยว่า มันก็ต้องเปลี่ยนชุดเฟืองท้ายใหม่แล้วครับว่าซั่นเนาะ เพิ่นก็เลยว่าเออจัดการโลดขอให้มันเงียบว่าซั่นมันสิได้ขี่สบายสบายแน่เพิ่นว่า ก็จัดการเปลี่ยนให้เอื้อยเพิ่นเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมสิเอาชุดเฟืองท้ายเบิ่ง นี่ครับ ชุดเฟืองท้ายของคลิก125เด้อครับเด้อ ลูกปืนทุกโตแตกเบิดกับเฟืองทุกโตเป็นตาหมดแล้วก็สึกเนาะครับเนาะ สึกหลวมนะครับ ฟันเฟืองหลวม เปลี่ยนซีล เพลาขับเพลาตาม2ตัวเรียบร้อยครับเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายใหม่ล้างทำความสะอาดประกอบแล้วเรียบร้อย ขี่ทดสอบในระยะทางไปกับ3กิโลเงียบกิ๊บครับ โอ้ยระวังเด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใดใช้รถเกียร์ออโต้นะครับบ่ว่าสิเป็น รุ่นใดก็ช่างยี่ห้อใดก็ตาม ให้ พี่น้องเบิ่งดีๆนะครับ มันหลุด สายตัวนั้นมันหลุดได้โดยที่เฮาบ่ฮู้โตเลยเด้อครับ เฮาขี่แน่นี่แหล้ว ขี่แน่มันก็สั่นสะเทือนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับแก้ไขเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนชุดเฟืองท้ายเรียบร้อยครับผม ครับ ตัวนี้เฟืองท้ายลูกค้าซื้อมาเองนะครับ ผมเอาง่ายๆเลย สบายใจทั้งผู้เฮ็ด ทั้งเจ้าของรถ เพิ่นอยากได้เกรดใดให้เพิ่นซื้อมาเองครับ ผมเฮ็ดเอาแต่ค่าแรงอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ คลิก 125 ถ้าผู้ใดมีอาการแบบนี้ก็เปลี่ยนออกเด้อครับเด้อ ถ้าบ่เปลี่ยนก็ขี่ได้อยู่ครับ แต่ว่าโดนไปก็สิหมุนไปคือเก่า ขี่ไปนี่มีเสียงวอกวอก ภาษาเฮาเอิ้นกันก็ว่ามันหอนนี่แหละครับ ชุดเฟืองท้ายนี่แหละครับ เปลี่ยนออกแล้วหายแน่นอนครับ เงียบกริบเลย ลูกปืนทุกตัว เฟืองทุกตัวนะครับ มื้อนี้ก็มีคันหนึ่งนี่แหละครับ ก็ใช้เวลาเฮ็ดอยู่ประมาณเกือบ 3 ชั่วโมงคันเดียว สีสันสดใส เป็นรถค่ายฮอนด้านะครับ คลิก 125i ไฟ LED ปี 2017 ครับรุ่นนี้ อ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปของช่องปลาปิรันย่าชาแนล หรือว่าช่างปลาพีทีเซอร์วิสแล้วก็กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้น้องใหม่หัดถ่ายคลิปเฮ็ดลงยูทูบเนาะครับเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามให้ช่องปลาปิรันย่าชาแนล หรือว่าช่างปลาพีทีเซอร์วิสแหน่เด้อครับเด้อ เอา คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม